ยำด้วยยำแบบเมื่อกี้เนาะ ยำเนี่ย
ញ៉ាំ ហ្នឹងហ៎
ยำ กินนี่นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ นี่ครับก็ยำเหมือนเดิมครับเขาก็ใส่พริกลงไปแบบนี้ ครับ ใส่พริกลงไป หั่นพริกครับน่ากินฮะ ก็กินพะโล้ดีกว่าวันนี้โอ้ใส่น้ำตาลนะผงชูรส ผมเปลี่ยนเป็นพะโล้ดีกว่า พะโล้ดีกว่านะกินได้อยู่ นี่พะโล้ แต่อันนี้มันแปลกอยากรู้คืออะไร น่าจะเป็น ปลาร้านะ ปลาร้านี่อะไรปลาฮอปเหรอ
ហប់ទេ
ปลาฮอปคือปลาร้านั่นเองฮะ น่ากินนะ โอเคนั่งนี่ นี่